มานานนะคะ ก็จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าซิ่นหมักโคลนสุโขทัยถูก ลูกค้าเข้าใจผิดนะคะ ก็ รับซิ่นหมักโคลนไปแล้วนะคะ อยู่ทางใต้เราเข้าใจนะ ว่า เราอยู่ทางเหนือนะคะ ความความเข้าใจหรือว่าความเข้าถึงอาจจะไม่เข้าใจว่า ผ้าหมักโคลนนะคะคำว่าผ้าหมักโคลนเนี่ยมันผ่านโคลนผ่านน้ำผ่านอะไรมาเยอะนะคะ เราขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือการอบน้ำยาหรือการปรับผ้านุ่มนะคะ เหมือนกับการซักเหมือนกับการซักนะคะ ซักเพื่อจะให้ กลิ่นของอื่นๆมันหายไป ก็จะได้กลิ่นที่มันหอมเป็นผ้าปรับผ้านุ่มนะคะ คราวนี้ลูกค้าที่ได้รับไปนะคะ เขาก็จะบอกว่า อขอคืนสินค้าได้ไหมคะ ขอคืนสินค้าได้ไหมคะ เพราะว่าสินค้านี้ ถูกใช้งานแล้ว คือมีน้ำยาปรับผ้านุ่มเหมือนกันผ่านการซักมาแล้วนะคะ เราก็ตกใจมากเลยว่าร้านเราก็ตั้งมาตั้งเป็นเกือบยี่สิบปีแล้วนะคะทำไม <laughs> ไม่มีความน่าเชื่อถืออะไรเลยนะคะ ก็จะอธิบายว่าขั้นตอนสุดท้ายของผ้าหมักโคลนเนี่ย เราจะทำการปรับผ้านุ่มนะคะ ก็คือปรับน้ำยาหรืออบน้ำยาเป็นการรีดการซักขั้นตอนสุดท้าย เพื่อให้คลายกลิ่นต่างๆที่เรา มีกรรมกรรมวิธีกันมากมายนะคะ ของผ้าหมักโคลนนะคะ เราต้องไปหมักโคลน เราต้องไปแช่น้ำยา เราต้องไปต้มกับน้ำร้อนนะคะ หลายๆอย่างนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการ ปรับผ้านุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นต่างๆที่อยู่ใน ในในผ้าหมักโคลนนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ไม่ใช่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ เพราะว่า ร้านเราก็ ตั้งมานานนะคะ เราไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดนะคะ ไม่เอาของที่ใช้แล้วได้ไงคะ เรามีกลุ่มทอกลุ่มเย็บกลุ่มอะไรเยอะแยะนะคะ เพราะฉะนั้น ทำความเข้าใจกันไว้ด้วยนะคะว่าบางทีสิ่งที่ท่านได้เนี่ย บางทีเราบางทีของที่อยู่ในร้านอ่ะ มันผ่านมือผ่านอะไรกันเยอะหรือเราออกบูธไปมัน เปื้อนหรือไงเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องเอามาซักใหม่นะคะ จะบอกง่ายๆว่าขี้มือคน <laughs> นะคะ ถ้าผ่านกันถ้าผ่านการจับกันอะไรที่มันมันดูไม่สวยนะคะ หรือไม่ก็ตกหล่นเวลาเราไปออกบูธเนี่ย เราก็ต้องเอามาซักอยู่ดี แต่ไม่มีการที่ว่าใส่แล้วเอามาขายไม่มีนะคะ เสียชื่อหมดค่ะ ก็เข้าใจในณที่นี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วซิ่นหมักโคลนจะต้องมีกลิ่นแบบประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องให้หายกลิ่นโคลนนะคะอ่าประมาณให้พูดง่ายๆเลยว่าให้มันหายกลิ่นกลิ่นโคลนนะคะ ก็วันนี้เราก็นำเสนอซิ่นหมักโคลนนะคะ สวยๆนะคะ อ่าผืนแรกเลยค่ะ ผ้านุ่มๆนะคะ ไม่ใช่นุ่มจากจากผ้าจากน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ มันนุ่มมาตั้งแต่ขั้นตอนการทอการซักการล้างการต้มแล้วนะคะ อ่ะผืนแรกนะคะ เป็นลาย เป็นลายดอกบัวนะคะ สีปูนแห้งนะคะ ยืนพื้นด้วยสีครีม ยืนพื้นด้วยสีครีม สวยๆเลยนะคะ ผืนนี้ปูผ้ากาวเรียบร้อย นะคะ เป็นสีออกประมาณปูนแห้งหรือส้มอิฐเนี่ยนะคะ นะคะ นี่เลยอ่ะ นี่นะคะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทค่ะ สวยๆเลยนะคะ ลายดอกบัวนะคะ ลายดอกบัวก็จะสวยหน่อยนึง จะเป็นลายไทยๆค่ะ สนใจก็ทักทายมานะคะ ผืนเดียวนะคะ ไม่มีสำรอง แล้วก็ผืนที่สองนี่อาจจะมองยากหน่อย เพราะว่าเป็นสีเทาเงิน นะคะ สีเทาเงินลายดอกบัว สีเทาเงินค่ะ เทาสว่างเนี่ยจะให้ดูลายเลย ลายจะออกประมาณแนวนี้นะคะ สีเทาเงิน นะคะ ลายดอกบัวหรือลายไทยค่ะ ปูกาวเรียบร้อย สวยงามค่ะ สีนี้ก็สวยงามนะคะ เทาสว่าง สีเทาเงินนะคะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ สองพันสองร้อย บาท ใครจองก่อนก็ได้ก่อนนะคะ สองพันสองร้อย บาท สีเทาเงินค่ะ สีเทาเงิน อ่า ผืนที่สาม ผืนที่สามจะเป็น ถ้ามองโดยรวมจะเป็นสีม่วงนะคะ แต่จริงๆแล้ว เรายืนพื้นด้วยสีออกแดง แล้วก็ยกดอกสีน้ำเงินนะคะ แต่มองโดยรวมแล้วจะกลายเป็นสีม่วงนะคะ จริงๆแล้วมันจะเป็น อ่า สีแดงยกดอกสีน้ำเงินนะคะ เหมือนศิลปะนะคะ ในการเอาสีน้ำเงินผสมกับสีแดงมันจะได้สีม่วง เพราะฉะนั้นในมุมมองก็จะเป็นออกสีแนวม่วงๆนะคะ เป็นลายดอกบัวเหมือนกันนะคะ สวยงาม นี่เลยค่ะ เชิงก็จะคล้ายๆกัน นะคะ นี่เลยนะคะ จะออกเหลือบๆหน่อยๆนะคะ ศิลปะในการ อ่า ทอในการให้สีนะคะ มุมมองในการมองก็จะได้หลายๆสี มันจะเป็นสีน้ำเงินยืนพื้นด้วยสีแดง เวลามองแล้วมันจะออกประมาณแนวม่วงๆ ค่ะ สวยค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ สองพันสองร้อย บาทเท่ากัน อ่ะ ผืนสุดท้ายนะคะ ผืนสุดท้าย เป็นสีดำล้วนนะคะ ท่านใดอยากอยากได้สีดำล้วน นะคะ ลายก็จะเป็นลายดอกชมพู่ ประมาณนี้เลยนะคะ ลายดอกชมพู่ สวยๆนะคะ มีเชิงด้วย ลายนี้ลายสวยค่ะ ลายดอกชมพู่ จะลายเล็กกว่าลายดอกบัวเมื่อกี้นะคะ ลายดอกชมพู่นี่เลยค่ะ สีดำล้วนนะคะ สีดำล้วน ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาท มีสี่ผืนนะคะ ให้ไวหน่อยนะคะ ก็วันนี้มาพูดเรื่องหมักโคลนอย่างที่บอกนะคะ ผ้าหมักโคลนเราจะมีคุณสมบัติคือนุ่มพริ้ว มีน้ำหนักทิ้งตัวนะคะ ก่อนที่เราจะมาขายเนี่ยมีชนิดเดียวที่เราต้องซักต้องล้างก่อนนะคะ ถึงจะเอามาขายได้ ชนิดอื่นๆที่เป็นงานฝีมือเนี่ย บางทีเราไม่ได้ซักได้ล้างอะไรเลย มันจะไอมีความแข็งของแป้งอยู่นะคะ แต่อันเนี้ยเรามีความนุ่มมือมากนะคะ ถ้าท่านเข้าใจผ้าหมักโคลนสุโขทัย ท่านจะเข้าใจว่ามันมีกลิ่นหอมทุกผืนนะคะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับทางช่องด้วยนะคะ Facebook เราก็มีนะคะ ที